ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดู คอร์สดิจิตอลของยี่ห้อ marani วันนี้ By ท๊อป จัดมากับ marani 260 rta มาดูกันว่า ด้านใน ของ marani RTA จะให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราแกะกันเลย โอ้ยโอ้ยลงลึกไป ไปโดนเครื่องนี้ น้ำตาตก ตัว 260 rta ราคาอยู่ที่ 12,500 บาท นี่เปิดวาร์ปเลย นี่นะครับคือด้านใน ก็คือ ทางบริษัทนะ จะให้มา 1 ตัวเครื่อง ตัวเครื่องออกมาก่อน 2 ปลั๊กไฟ 3 แผ่น driver 4 สายเชื่อมระหว่าง เขาเรียกว่าสายอะไรวะ By ท๊อปไม่มั่นใจนะครับ สายเชื่อม USB จากตัวเครื่อง marani เข้ากับ ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ 4 เอกสารสำคัญคือ ใบรับประกันของ marani นี่เอง แก้ว ดูอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ อยู่ในถุงมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ดูดีนะ ซื้อราคามือหนึ่งได้สินค้ามือสองมาระวังนะจ๊ะ แล้วก็ ส่วน ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตถอด นี่ ตัวด้านในนะครับ ก็จะมี จอนะครับที่ใช้แสดงถ้าเราทำการ กดปุ่มที่หน้าเครื่องนะครับ แล้วก็มีจอแสดงผลนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น DPA 260 rta โอเค วันนี้ ดูกันแค่นี้ ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามาดูอีก โอเค บ๊ายบาย